ดีครับผมกร KN เจลบัสเตอร์ นะครับวันนี้ก็มารีวิวพร้อมส่งงานไปด้วยนะครับนะซึ่งตัวนี้มันมานานแล้วผมเพิ่งมีเวลาทำนะครับนะก็ลงไว้ที่หน้าเพจแล้วนะครับว่ามีตัวนี้เข้ามานะครับก็เป็นงานของ XYL นะครับที่เป็น XYL GNG ARP 556 นะครับนะเป็นตัวใหม่ของ XYL นะครับนะซึ่งแม็กเขาจะเป็นแม็กใหญ่นะครับแต่ถ้าเป็นซีรีส์ARP9 เนาะถ้าเป็นโมเดลตัวนั้นแม็กจะเล็กยาวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดงานคร่าวๆนะครับว่ามีอะไรมั่งนะครับเพื่อนๆแต่ผมจะไปเร็วหน่อยนะครับค่อนข้างจะเวลาน้อยนะครับ ตัวงานก็จะมี marking ประมาณนี้นะครับ Made in China นะครับนะก็ทำมาจากพี่จีนนะครับนะตรงนี้ก็จะมี GNG เป็น Serial Number นะครับนะ ก็ประมาณนี้นะครับวัสดุก็จะเป็นไนลอนนะครับอัตราส่วนอยู่ที่1:1นะครับนะ อัตราส่วนหนึ่งอยู่ที่1:1ก็คือเทียบเท่าของจริงนะครับเพื่อนๆก็ฝั่งนี้รายละเอียดงานก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็จะมีโลหะบางชิ้นส่วนนะครับ blowback เวลายิงก็จะขยับได้นิดหน่อยนะครับรางหน้าตัวนี้จะเป็น CNC นะครับ9นิ้วนะครับมันจะมีตัวสั้นกับตัวยาวนะแต่ตัวสั้นเดี๋ยวผมค่อยมาทำนะครับวันนี้ทำตัวยาวก่อนเพราะว่าตัวนี้ลูกค้าสั่งไปเรียบร้อยนะครับพร้อมอัพสปริงเนาะ คันล้างก็ประมาณนี้นะครับดึงประมาณนี้นะครับนะ ฝาปิดก็เป็นโลหะนะครับนะนี่รางหน้าก็มี marking นะครับ เป็นสัญลักษณ์ M lock เนาะ นี่นะครับ M lock 9 นิ้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น XYL นะครับนะอันนี้อ่านว่าอะไรลูกเพื่อนๆก็ไปอ่านเอานะครับ <laughs> ผมก็ไม่ได้เก่งอังกฤษมากนะครับไกก็เป็นไกตรงเหมือนเดิมนะครับตาม step ของ XYL นะครับนะ grip มอเตอร์ก็เป็นเหมือนเดิมนะครับแตกต่างที่แตกต่างออกไปก็คือโลโก้ตรงนี้นะครับแล้วก็เป็น magazine ที่ใหญ่ขึ้นนะครับนะ ในส่วนของ magazine นะครับก็จะเป็น สีดำขุ่นๆดำๆนะครับนะแล้วก็จะมีเห็นลูกเห็นไหมเวลาเราจะเติมกระสุนนะครับนะ นี่เราก็เปิดฝาเทลงไปได้เลยอันนี้ผมเติมไว้แล้วเนาะแล้วก็อย่างเราเลิกเล่นแล้วเราจะเคลียร์ลูกเราก็กดตัวนี้นะครับเนี่ยแล้วก็ปล่อยออกมา ก็เราเคลียร์ลูกนะครับเราก็เปิดฝานะครับแล้วก็เอาลูกออกมาปุ๊บเราก็ไปเก็บใส่กระปุกที่เราเก็บลูกไว้นะครับนะแค่นั้นเลยนะครับเพื่อนๆในส่วนของตัวปืนนะครับโรงงานเนี่ยเขาจะให้ hop มาแล้วนะครับเป็น hop ยางนะครับซึ่ง hop ยางเนี่ยจะอยู่ในนี้นะครับจะเป็นยางกด hop อยู่ไม่สามารถปรับตั้งได้แต่ผมมองว่ามันก็ดีนะสำหรับแบบ ปืนเดิมๆที่มา standard โรงงานเริ่มทำ hop ออกมาแล้วเนี่ยก็คือผมว่าก็โอเคแล้วแหละถึงจะปรับไม่ได้นะครับแต่ก็ยังดีกว่าไม่มีนะครับนะ <laughs> สำหรับผมมองว่าถึงจะปรับตั้งไม่ได้แต่ก็ยังดีกว่าไม่มีนะครับ นะครับนะ ตัวนี้ก็แค่อัพสปริงนะครับ เพราะว่าปืนเขาให้โรงงานให้แบต11มาแล้ว แล้วก็ ให้ hop มาแล้วครับ ผมก็เลยบอกลูกค้าแต่งแค่สปริงพอนะครับ จบเลยตัวเดียวนะครับ อ่ะตรงข้างหลังนี้ก็มีโลโก้นะครับนะ วิธีใส่แบตนะครับนะ วิธีใส่แบตนะครับ ง่ายๆเลยครับเพื่อนๆปุ๊บ ดึงกดตัวเนี้ย ดึงพานท้ายออกมานะครับนะ มันจะมีฝาปิดอยู่ เราก็หมุนนะครับนะ มันจะมีปลั๊ก XT นะครับ แล้วก็สอดแบตลงไปนะครับ เดี๋ยวผมไปเอาแบตก่อนนะครับ พอดีชาร์จไว้นะครับ นี่ก็จะเป็นแบตของ XYL นะครับนะ 11.1 โวลต์นะครับนะ 1,000 แอมป์นะครับ ก็ 25-34 นะครับนะ ก็แบตอย่างดีครับ <laughs> ก็ดีกว่าแบตจีนที่ผมขายปกติทั่วไปนะ นะครับ ถ้าเราปิดฝาไม่ได้นะครับ เราเก็บฝาไว้นะครับนะบางทีมันก็สายมันก็ใส่ไปมันก็พับเฉยๆเนาะก็เนี่ยครับใส่อย่างนี้ได้เลยนะครับนะไม่ต้องซีเรียสนะครับนะ โอเคครับ ระบบปืนนะครับก็จะมี safe semi นะครับ auto นะครับ ดูเสียงแม่งโคตรเพราะนะครับเพื่อนๆ ส่วนในกล่องนี้มีอะไรมาให้มั่งนะครับนะมีที่ชาร์จแบตนะครับกระสุนเจลนะครับ แล้วก็ศูนย์เล็งหน้าหลังนะครับนะก็ไปใส่เองได้เลยนะครับนะ เพราะว่าผมทำอะไรเร่งๆรีบๆลวกๆครับช่วงนี้มันไม่มีเวลาครับเพื่อนๆต้องขออภัยนะครับนะขอผมมีเวลาเดี๋ยวผมจะ ทำให้แบบละเอียดนะครับ แต่แค่นี้ก็ละเอียดแล้วนะเพราะว่า อะไรครับ เพราะว่าปืนเจลเราอ่ะ <laughs> มันก็วัสดุมันก็ประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยเนาะเราเข้ามาแค่มานั่งรีวิวรายละเอียดงานนิดๆหน่อยๆนะครับนะสุดท้ายแล้วมันก็ยิงพอๆกันนะครับ แต่ปืนเนี่ยอย่างตัวเนี้ยอย่างปืนตัวเนี้ยมันมีดีกว่าเขายังไงก็คือมันมีบอร์ดมาจากโรงงานนะครับนะค่อนข้างจะยิงได้นิ่มกระชับกว่าหน้า contact นะครับนะปืนบอร์ดจากโรงงานเนาะอันนี้ก็เป็นกระสุนเจล KN เจลบัตเตอร์นะครับแช่น้ำสะอาดน้ำกินเท่านั้นนะครับ3ชั่วโมงนะครับนะ แล้วก็บัตร ประกันสินค้านะครับนะ เก็บบัตรนี้ไว้ท่านจะฟรีค่าแรงหลังประกันหมดนะครับนะ อ่ะ พอเราเสร็จนะครับนะเราใส่แม็กนะครับเราดึงตรงนี้จะเรียกกระสุนนะครับ แต่ไม่ต้องไปดึงนานนะครับนะดึงนานเดี๋ยวลูกมันจะไปตัน3ทางได้นะครับตันก็ถอดแม็กก่อนเนาะ แล้วก็ค่อยใส่ยิงใหม่นะครับนะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวเราไป test FPS แล้วก็ยิงลังนะครับเพราะว่าวันนี้ผมทำคลิปช่วงกลางวันนะครับแล้วคนค่อนข้างจะเยอะเนาะเพราะบ้านเป็นร้านค้าด้วยนะครับนะ ค่อนข้างจะมีเสียงแทรกนะครับเพื่อนๆต้องขออภัยนะเพราะว่ากลางคืนมันทำงานซ่อมงานอะไรด้วยครับช่วงนี้มัน ทำคนเดียวก็มันทำแทบไม่ทันแล้วครับนะ ปืนทั้งปืนในร้านตัวเองทั้งร้านจากที่อื่นมั่งอะไรมั่งเราซ่อมหมดนะครับนะ ก็ในส่วนของ FPS นะครับอัพสปริงแล้วจะได้เท่าไหร่แต่ผมไม่ได้ใส่สปริงแข็งนะครับนะอยากให้มันแบบไม่ร้อนไวแล้วก็ยิงพอดีพอดีนะครับนะ อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวรอมันเข้าที่ก่อนนะครับ278นะครับ ผมขอไล่ลูกก่อนนะครับนะ284นะครับ241นะครับ23นะครับ300นะครับ270นะครับ ก็โดยรวม270ถึง300นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวลองเป็น full auto นะครับ โอ้โหนะครับ300นะครับ27 300นะครับนะ full auto ก็ประมาณนี้นะครับนะ ก็เดี๋ยวลองไปยิงลังเล่นๆนะครับเพื่อนๆ ก็ทดสอบยิงนะครับนะ full auto นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ rate แม่งโคตรเร็วนะครับผมว่า rate ดีเลยแหละประมาณอยู่ประมาณ22 25นะผมว่าพอใช้ได้เลยนะครับ rate ประมาณ22เนี่ย แล้วเสียงมันก็ค่อนข้างจะดีเลยนะครับนะ มันกระชับนะบอร์ด 6.0 อ่ะ เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับเจ้า ARP 556 ตัวนี้นะครับซึ่งผมต้องขออภัยจริงๆที่แบบรีวิวไม่ได้คุณภาพนะครับคือมันเป็นเรื่องของเวลาจริงๆนะครับนะ ไอ้ตรงนี้ผมก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับนะที่ทำได้ไม่ดีนะครับผมมองเองตัวเองผมยังรู้เลยว่าทำได้ไม่ดีครับนะแต่ก็ต้องอยากทำนะครับเพื่อ ให้มันได้คลิปออกมานะครับนะโดยส่วนตัวบอร์ด 6.0 นะครับ กระชับไม่ห้อยนะครับไม่เหมือน 5.0 5.0 ยังห้อยหน่อยๆนะครับยังมีการอาการแบบยืดนะครับนะตัวเนี้ยเหมือนเขาแก้มาดีครับนะ เนี่ยทำให้มันแบบ เราตีไกลไปอ่ะมันเหมือนแบบมันตอบสนองได้ ดีขึ้นนะครับนะ เราจะปล่อยก็คือปล่อยเลยนะครับเหมือนเรายิงไปแล้วเราปล่อยก็คือแบบไกหยุดทำงานเลย ซึ่งโอเคมากครับเรื่องไกการตอบสนองหรือการปล่อยหรือการที่เราจะหยุดยิงนะครับหรือจะยิงต่อเนื่องนะครับมันค่อนข้างจะตอบโจทย์มากนะครับนะ เนี่ย มันคืนตัวเลยนะครับนะบางทีมันไม่ห้อยอ่ะบางทีมันห้อยก็คืออาการห้อยก็คือยิงไปแล้ว เหมือนมีอาการ double นะครับนะนั่นคืออาการห้อยนะครับสำหรับผมโอเคครับวันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่ไว้วางใจทางร้านนะครับก็ประกัน1เดือนนะครับนะ เสียซ่อมไม่ฟรีภาย1เดือนนะครับ ถ้าหมดประกันแล้วนะครับฟรีค่าแรงถ้าคุณเก็บบัตรที่ผมให้ไว้นะครับนะก็ขอบคุณมากครับ